มื้อนี้เนาะค่ะมีข่าวดีเนาะค่ะมาขอเลขลอดผ้าเนาะค่ะ กำลังสิเอาผลไม้ไปไหว้ปู่ย่าถาก่อนเนาะค่ะพี่น้องเนาะเพราะว่างวดที่แล้วเพิ่นให้55เต็มเต็มเนาะค่ะ55กับ52เนาะค่ะพี่น้องเนาะ ค่ะแอดก็ซื้อผลไม้มา ค่ะสำหรับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังเนาะค่ะถ้ามักถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องในเด้อค่ะพี่น้อง สำหรับท่านผู้ชมที่เข้ามาใหม่ก็อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนค่ะเพื่อที่สิบ่ได้พลาดข่าวสารดีๆเด็ดๆจากทางช่องพรพารวยเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ค่ะก่อนอื่นก็ขอฮัลโหลโปรข่าวบอกข่าวดีเด้อค่ะพี่น้องเด้อวันที่15เดือนมีเงินเนาะค่ะ ผู้ใดสิมาร่วมงานเนาะค่ะเปิดภูมิสร้างเนาะค่ะสร้างศาลาการประเรียนแล้วก็เปิดภูมิสร้างเศรษฐีใหม่เด้อค่ะพี่น้องเด้อผู้ใดอยากเป็นเศรษฐีก็มาร่วมงานนำกันได้เนาะค่ะเป็นความเชื่อความศรัทธาส่วนบุคคลเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะถ้าผู้ใดเชื่อและศรัทธาก็เดินทางมาร่วมงานกับแอดมินพรพารวยทาง ธรรมจอกหรือว่าสถานปฏิบัติธรรมนัดจิตสัมผัสนะคะผู้ใดอยู่ไกลก็ให้เดินทางมาแต่วันที่14เด้อค่ะพี่น้องเด้อถ้าผู้ใดอยู่ไกลก็เดินทางมาวันที่15ได้เนาะค่ะ ค่ะขอบคุณเจ้าภาพลงทานสุขุสุคนเด้อที่สิมาเฮ็ดลงทานมื้อวันที่15เนาะค่ะบ่ว่าเจ้าภาพลงทานขนมจีนเจ้าภาพประทัดเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะขอขอบคุณขอบบุญขอบคุณเป็นอย่างสูงค่ะ ค่ะสำหรับมื้อวันที่15นี่ก็สิเทิงเปิดภูมิสร้างศาลาการประเรียนเปิดภูมิสร้างเศรษฐีคนใหม่เนาะค่ะสำหรับ FC ที่ร่วมบุญมาหรือว่าบูชาวัตถุมงคลบ่ว่าสิเป็น ขุนแผนอุ้มไก่ นัดจิตสัมผัสกำลังจะขึ้นไปขอเลขลอดผ้านำกันนะคะเดินทางออก ล่วงหน้ามาก่อนครูบาอาจารย์กำลังสิเดินทางขึ้นมานำกลนะคะพี่น้องเนาะ เพราะว่าแอดว่าย่างตอนนี้ดีกว่าย่างตอนมืดๆนะคะพี่น้องค่ะเพราะว่า มันสิตกหลุมอีกนะคะพี่น้อง <laughs> ค่ะตกหลุมก็คุ้มนะคะพี่น้อง 2-3 แสนแตกเนี่ยก็ถือว่าคุ้มนะคะพี่น้องแต่ว่าก็บ่อยากตกหรอกมันย่างยากพี่น้องมันเจ็บขา ค่ะอาจารย์นัดเป็นไง
ค่ะสวัสดีค่ะ
นะ
ฝันดีพร้อม
ฝันดีพร้อม
จ้าฝันดี
มา
แต่ว่า ฝันดีฝันว่า อิหยังบุเขียวเขียวนี่ เขียวเขียวนี่มันแม่นหยังซั่นดอก
ค่ะ
ว่าแม่นลูกแก้วบ่ก็บ่แม่นอีก มันเป็นป่าไม้คือมันแต่ว่าเป็นบ้านเมืองไป
สิอุดมสมบูรณ์ไปหนาใช่ไหม
แม่นจ้ะ
ค่ะแต่ว่าตอนนี้มันเป็นแห้งแล้งในไฟไหม้หมด
จ้ะ
เนาะ แต่ว่าเลขเขางวดนี้อุดมสมบูรณ์แท้
แต่ว่าหังเป็นเขียวๆไปเบิด
โอ้เขียวๆไปเบิดเนาะ
เขียวไปเบิดจักสิว่าจังได๋
ว่าสิได้โชคอยู่ดอกเนาะเลขสิเข้าอยู่ดอกฟันดีอยู่
จ้ะ
เนาะเอาไปเฮาไปต่อพุ่น ไปขึ้นทางไปทางธรรมมาจอกพุ่นละค่ะพี่น้องบรรยากาศ ฟ้าวขึ้นมาทายตะเว้นเลยพี่น้องมื้อนี้ ช่วงนี้ไฟใหม่นะคะพี่น้องเนาะสภาพพุ่นละ เขาผู้ใดสิมาปักกดแต่ว่าเย็นได้ยามมื้อแลงแต่ตอนนี้ฮ้อนได้นี่แอดมินย่างขึ้นมานี่ฮ้อน บัดนี้ฝนตกมาเนี่ยก็สิเป็นผักกระเจียวเด้อดอกผักกระเจียวขึ้นได้บัดนี้พี่น้องเอ้ย ค่ะได้ม่นต์ครูบาอาจารย์ทางบ้านไผ่เมืองพ้นมา ขอเลขลอดผ่าเนาะค่ะ เป็นที่แม่นยำงวดที่แล้วก็ได้ซับเต็มๆเนาะค่ะ ผู้ใดบ่ลืมก็ได้ฮอด3ตัวตรงๆ แอดมินขอลงไปนี่ไปซื้อไว้เลย55นะคะพี่น้องค่ะ69 69ยังหมานไปอีกเนาะค่ะพี่น้องเนาะได้ฮอด3ตัวหน้าพี่น้องเอ้ย โอ้มาบัดนี้ก็มาขอปู่ขอย่าเฮาอีกละพี่น้องเพิ่นสิให้3งวดนะคะ งวดนี้เป็นงวดที่2ค่ะพี่น้องงวดนี้เป็นงวดที่2ครูบาอาจารย์เพิ่นสิเดินทางมาขอ แต่ก็บ่แน่เนาะค่ะพี่น้องเนาะเพิ่นอาจสิ ถ้าวัดว่าอารามบ่แล้วเพิ่นอาจสิให้เฮาอีกเนาะพี่น้อง ขอปู่ขอย่า นี่ถ่ายให้เบิ่งบรรยากาศ เพราะว่าช่วงนี้มันมาแต่เว้น มาเก็บภาพบรรยากาศมันก็สิย่างง่ายแต่ว่าไฟไหม้ มันหนาแรงสิล่ะค่ะพี่น้อง ถ้าหนาแรงมากก็สิไฟป่าเกิดเนาะพี่น้องเนาะ ไฟป่าเกิด นี่แหละค่ะพี่น้องเอ้ยส่วนสิได้ตัวดีตัวเด็ดไปฝาก ก็อดสาเอาเนาะพี่น้องเนาะย้อนอยากให้ FC รวยนำนี่แหละค่ะพี่น้อง ย่างไก่ย่างไก่โอ้ปลาผักหวานไฟไหม้ แต่ว่ามันก็ปงเลยเด้พี่น้อง ผักหวานปงกำลังปง หุ่น ถ้ำหมาป่า โขดหินแต่ละโขดเนาะค่ะพี่น้องเนาะ น่าจัดผลไม้แต่ทางเขาพี่โอ้จัดไว้พุ่นก็ได้ลูก เบิ่งบรรยากาศก่อนเขาปากถ้ำเนาะค่ะพี่น้อง หายใจออกทางปากกราบขอโทษขออภัยเด้อ เนาะพี่น้องเนาะ คำมาจากน้อยมันสิย่างยากแอดมินก็เลยชวนอาจารย์นัดจิตสัมผัสขึ้นมาก่อนอาจารย์เพิ่น ทางทีมงานอาจารย์เพิ่นกำลังแต่งของเนาะค่ะพี่น้องเนาะ นี่นะคะพี่น้องชีวิต นักข่าวชีวิต นักข่าวได้เป็นนักข่าวมืออาชีพน้องข้าเจ้าแล้วเด้อพี่น้องมีบัตรประจำตัวน้องข้าเจ้าแล้ว เป็นทั้งนักข่าวเป็นทั้งยูทูบเบอร์นะคะพี่น้องเนาะ หาตัวดีตัวเด็ดไปฝากไปต้อนนี่แหละ บางที่เนาะค่ะพี่น้องเนาะ ตัวเลขทุกตัว มันก็เข้าได้หลุดได้ สิเฮ็ดหยังทำหยังเฮาก็ วิเคราะห์ไต่ตองให้ถี่ถ้วนก่อนเฮาสิลงทุนเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ถ้ามักถ้าชอบก็ค่อยจัดมันจวดจวดเนาะค่ะพี่น้องถ้าบ่มักก็ผ่านไปเนาะค่ะ ทางช่องเสนอไปร้อยทั้งร้อยนี่อยากให้พ่อแม่พี่น้องได้โชคได้หมานเบิดเปเลอบ่อยากให้พ่อแม่พี่น้องเสียเงินเสียคำ แต่บางเทื่อมันก็ผิดพลาดจนได้เนาะค่ะพี่น้องเนาะ ขนาดบอก55เขาเจ้ายังว่าบ่มักอยู่เนาะค่ะพี่น้องเนาะ เพิ่นว่าบ่มักปานใดแอด55เอาแต่69ว่าซั่นเพิ่นว่า มันเลขออกมา55อีหลีบัดนี้ มันก็บ่ได้ซะแล้วเนาะพี่น้องเนาะ นี่ล่ะทั้งทำหมาจอกพี่น้อง ช่วงนี้ไฟไหม้มันก็เลย แสงก็เลยบ่ระยิบระยับเนาะค่ะพี่น้องเนาะ แล้วก็มาพบค่ำในจักหน่อยเนาะค่ะพี่น้อง ฮะ แต่ว่าถ้า ถ้าเฮามาช่วงแดดออกนี่มันค่อยสิเห็นประกายเพชรพราวนะคะพี่น้องประกายเพชรประกายพลอยเนาะค่ะเหลี่ยมระยิบระยับทำพูนลูกเอาไปพูนทั้งเปิดน้ำพูนลูกเอาไปทั้งพูนละเลยพูนพูนเออไปเบิ่งอาจารย์นัดก่อนเอาผลไม้ให้ปู่ให้ย่าก่อนพี่น้องนี่แหละเฮามาขอน้ำเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะเฮามาขอน้ำเพิ่นเพิ่นให้เพิ่นก็เฮาก็เอาข้าวหมากกกยามาให้เพิ่นนำเนาะปู่ย่าทำมาเจาะถ่ายบรรยากาศให้เบิ่งแต่ตอนกลางเว้นนะคะพี่น้องเนาะส่วนมากพามาแต่ตอนกลางคืนทางเขาโอ้นี่แต่ว่าได้ยินเสียงของเสียงกลองเสียงระฆังมอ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 งเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าบางเทื่อฮะเอาไว้ทางในมาน้ำไปเปิดในลูกจัก2 ขวดนะ
ให้หยาก็ไหมเบ้อ
มันหนานี่เด้สำหรับตัวเลขแนวทางที่ลูกเห็นอยู่ผู้ลังกาอิหยังก็ลูก
637
637
จ้ะ
อ้าว637เปิดจัก2 ขวด637ได้ลูก
จ้ะแม่น
637เด้อเลขทำผู้ลังกาพี่น้องมาเบิ่งว่ากับเฮาขอพุ่มสั่งอยู่นี่เนาะค่ะขอเลขลอดผ่าขาวเนาะค่ะพี่น้องว่ามันสิตรงกันบ่ถ้าตรงกันกันนำเลยค่ะพี่น้องเอ้ยค่ะบ่ต้องรอซ่าถ้าตรงนี่คือจัดไปเลยบ่ได้สนับสนุนให้เล่นการพนันแต่อย่างใดเด้อค่ะพี่น้องเด้อค่ะชี้แนะแนวทางให้เป็นทางแนวทางเท่านั้นเนาะค่ะพี่น้องเนาะถือผิดอย่าว่ากันเนาะค่ะพี่น้อง
โอ้หอมห่วยๆ
หอมห่อยๆเอาเข้าสีในๆเอาอันจ้าน้องนัดเป็นยังไงขึ้นมาเทิงนี่แล้วมื้อนี้
รู้สึกว่าปู่กับย่าเพิ่นมาทักเพิ่นบอกว่า
อืม
มีของทองคำแล้วก็มีฉาบมีชิง
อืม จ้า
แล้วก็มีแคนทองคำ
อืม
เพิ่นบอกว่าถ้ามีพระเกจิมาเพิ่นก็สิเปิดเพิ่นก็สิได้เฮาก็สิได้ของมาเฮ็ดมาสร้างพร้อม
โอ้ทองของทองคำอยู่นี่
แม่นจ้ะ
นี่เนาะตรงๆที่
วังหันเพิ่นก็ตีแล้วก็กลิ่นหอมห่วยๆ
อืม อืม
ว่าแม่นดอกไม้มันบ่แม่นดอกไม้เพิ่นว่า
อืม
มันตั้งแต่เมืองอิหยังน้อเมืองหนองหานเพิ่นว่าตั้งแต่เมืองหนองหานล่ม
อืม แต่เมืองหนองหานหล่ม
แม่นจ้ะมันมีอยู่นี่เพราะว่ามันล่มพร้อมกันเพราะว่าเพิ่นว่าหม้องนี้เป็นวังพญานาคเพิ่นว่า
อืม โอ้วังพญานาควังปู่วังย่าเนาะ
แม่นจ้ะ
โอ้จังวังมื้อนี้มาขอให้ FC นี่คือขอเอาแค่3ตัวอย่าให้ออกมาหลายกว่านั้น
แม่น จ้ะขอแค่3ตัวกับ2ตัวล่างจ้ะ
อืม สามตัวเอาสามตัวล่างเอาสามตัวตรงๆเลยบ่ต้องเอา นั่นเลยติก็ลองเบิ่งว่าเพิ่นสิให้แต่ว่าอย่าให้เกินนี่เนาะเอาแค่สามตัวกับสองตัว
แม่น แม่นจ้ะ จ้ะ
คันให้เพิ่นสิให้ตัวใดก็คือว่าฟันธงออกมาเลย
จ้ะ
เพื่อที่ FC เฮาสิบ่ได้เสียเงินหลาย
แล้วก็ฝันดีฝันดีฝันเกี่ยวแก่กับหมู่บ้านหมู่บ้านนี่เป็นหมู่บ้านใหญ่
อืม อืม อืม
หมู่บ้านใหญ่แล้วก็เป็นหมู่บ้านที่แบบว่าเจริญเจริญ
โอ้
แบบเจริญแล้วก็เป็นยังไงมันเป็นเขียวชอุ่มไปเบิด
อืม
แบบว่ามันจะเจริญรุ่งเรืองคือว่า
โอ้โอ้โอ้แล้ววันนี้วันที่15นี่เฮาจัดงานนี่ เสริมดวงเศรษฐี แม่นผู้ใดบ่มีเงินหรือบ่มีเงินก็มาร่วมงานได้
จ้ะแม่นบ่มีเงิน
เพราะว่ามันเป็น พิธีใหญ่
แม่นจ้ะ
ค่ะ
บ่มีเงินก็มาร่วมงานได้
ถือว่าเจ้าของดวงบ่ดีให้ฟ้าวมาเลย
จ้ะแม่น
เนาะสิได้โชคนำกัน
จ้ะ
ก็ถือว่าเป็นจังบุญเนาะเพราะว่าปู่ย่าตายายเพิ่นอยากสร้างวัดสร้างวาเนาะลูกเนาะ
แม่นจ้ะอัสรมันตรายสกมันตรายมันสกมันตรายมันสตมันตร ปู่กับย่าถามว่าเลขใหญ่แม่นบ่
แม่นเลขใหญ่ขอมื้อนี้มามื้อนี้ม่นต์ครูบาอาจารย์มาทางบ้านไผ่เมืองพ้นนี่คือว่าขอเลขใหญ่ขอวันที่16เลยเด้16เดือนมีเงินนี่เลยเด้ ตอนบ่าย3บ่าย4โมงนี่ให้ได้ชัยโยชัยโยเลยเด้ บอกปู่กับย่าว่าให้ออกเป๊ะๆเลยตอนบ่าย3โมงกว่าๆบ่าย3โมงครึ่งเขาสิเริ่ม
เพิ่ นบอกว่าให้แม่พรพารวยเอาคือเก่าเด้อเพิ่นซั่น
โอ้สาธุสาธุ
เพิ่นว่า อันนี้เพิ่นว่าผู้ติดตามมาซื่อๆดอกเพิ่นบ่ให้ดอกเพิ่นซั่น
อ๋ออ๋อ
อันเพิ่นให้แต่ฮานอยกับเลขอันลาวเพิ่นว่า
โอ้บ่เป็นหยังแต่ว่าเลขลาวเลขน้อยเฮาเข้าอยู่ตลอด เนาะผู้ใดอยากเบิ่งเลขน้องนัดก็เข้าไปในกลุ่มของแม่พรพารวยได้
จ้ะ
เข้าฟรีบ่มีค่าใช้จ่ายแต่อย่างใด
จ้ะ
แอดไลน์มาได้เด้อค่ะพี่น้องเด้อผู้ใดที่เข้ากลุ่ม VIP ลาวห้าน้อยเนาะค่ะ 0843549019 นะคะพี่น้อง
แม่นจ้ะ
กราบขอโทษขออภัยมื้อนั้นให้เบอร์ผิดสลับกัน <laughs> เอาอีกเทื่อนึงนะคะพี่น้องเด้อเบอร์ ID ไลน์พรพารวยเข้ากลุ่มฟรีบ่มีค่าใช้จ่ายแต่อย่างใดบ่ว่าสิเป็นกลุ่มลาวห้าน้อยเนาะค่ะ 0843549019
แม่นจ้ะ
ถูกบ่
ถูกอยู่
ค่ะเอาเป๊ะๆมาเลยเด้อแต่ว่าเลขผู้ลังกาที่ขอมาพระอาจารย์เพิ่นไปขอมาหันได้
637
637ฝากไว้พิจารณามื้อนี้เฮามาขอเลขวันที่16เดือนมีเงินบ่าย3บ่าย4โมงให้ได้ใช้โยใช้โยนำกันตามต่ออย่าลืมอย่าพลาด
เพิ่นบอกว่าให้แม่พรพารวยในเซโยเลขลางก่อนว่าซั่น
บอกโอ้สาธุสาธุให้มัน
อันเลขใหญ่ก็ให้แม่พรไชโยอีกคือเก่าแต่ว่าผู้ขานี่บ่ว่า บ่ต้องเล่นดอกเดี๋ยวอันบ่ต้องเล่นดอก
นะ ให้ FC เอาเลย
ให้ FC เอาเลย
ค่ะเดี๋ยว FC ได้เพิ่นก็สิมาป้อนใส่ให้ดอก
แม่นจ้ะ
เนาะให้มันได้โชคได้หมานเอาค่ะพี่น้องค่ะก็ขอบใจน้องนัทจิตสัมผัสอาจารย์นัทจิตสัมผัสหลายๆนะคะที่เขามามื้อนี้ก็สิมาถาครูบาอาจารย์ขอเลขลอดผ้าขาวนะคะฝากต้อนค่ะเอาค่ะ
โอ้ มองนี้